เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะ เกษตรกรเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการยื่นขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสำหรับหลักฐานเอกสารต่างๆนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาดูเอกสารและหลักฐานสำหรับการยื่นขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ หนึ่ง เกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง กรณีติดต่อสถานที่ราชการหรือเจ้าหน้าที่นะคะ หนึ่ง แบบคำร้องทะเบียนเกษตรกรหรือทบกศูนย์หนึ่ง สอง บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง สาม สมุดทะเบียนเกษตรกรถ้ามีนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบข้อมูล โดยยื่นขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือจุดนัดหมายที่สำนักงานเกษตรอำเภอนั้นๆกำหนด ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ร่วมเป็นหน่วยสนับสนุนนะคะ ผ่านผู้นำชุมชนหรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรืออกม.นะคะ หนึ่งจุดสอง กรณีใช้งานผ่าน Farmbook Application หรือผ่าน e-form เริ่มใช้งานกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เกษตรกรสามารถแจ้งปลูก หรือปรับปรุงขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ด้วยตนเองนะคะ สอง เกษตรกรรายใหม่หรือเกษตรกรรายเดิมเพิ่มแปลงใหม่นะคะ โดยยื่นขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ณ สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือจุดนัดหมายที่สำนักงานเกษตรอำเภอนั้นๆกำหนดเท่านั้น ประกอบด้วย หนึ่ง แบบคำร้องทะเบียนเกษตรกร หรือทบกศูนย์หนึ่ง สอง บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะคะ สาม หลักฐานการใช้ที่ดิน ซึ่งได้แก่ การถือครองนะคะของตนเองหรือครัวเรือน หลักฐานการใช้ที่ดินนะคะ ก็จะมีหลักฐานแสดงสิทธิการถือครองที่ดินตัวจริง หรือสำเนาเอกสารทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ที่มีการรับรองจากเจ้าหน้าที่ที่ดินหรือผู้ครอบครองนะคะ ในกรณีเช่ามีสัญญานะคะ หนึ่ง หนังสือเช่าที่ดินกรณีไม้ผลไม้ยืนต้นที่มีอายุมากกว่า สาม ปี ต้องมีการทำสัญญาเช่าที่ถูกต้องตามกฎหมาย และต้องจดทะเบียนการเช่าที่ดินต่อหน้าเจ้าหน้าที่พนักงานที่ดิน หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแห่งอื่นที่มีอำนาจหน้าที่ในการให้เช่าที่ดินนะคะ สอง หลักฐานแสดงสิทธิการถือครองที่ดินตัวจริง หรือสำเนาเอกสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่มีการรับรองของเจ้าหน้าที่ที่ดินหรือผู้ครอบครองถ้ามีนะคะ ต่อไปที่เช่าไม่มีสัญญานะคะ หลักฐานการใช้ที่ดินก็จะมี หนึ่ง หนังสือรับรองการเช่าที่ดินเพื่อการเกษตร ยกเว้นไม้ผลไม้ยืนต้น ไม้ผลไม้ยืนต้นต้องมีสัญญาเช่าเท่านั้น สอง หลักฐานแสดงสิทธิการถือครองที่ดินตัวจริง หรือสำเนาเอกสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่มีการรับรองของเจ้าหน้าที่ที่ดินหรือหรือผู้ครอบครองถ้ามีนะคะ การถือครองในกรณีอื่นๆที่ดินมีเอกสารสิทธิ์แต่ไม่ได้เป็นของตนเอง หรือของครัวเรือนและไม่ได้เช่านะคะ หลักฐานการใช้ที่ดินนะคะ หนังสือยินยอมให้ใช้ประโยชน์ในที่ดิน และท้ายสุดการถือครองอื่นๆที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ หลักฐานการใช้ที่ดินก็จะเป็นหนังสือรับรองใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรโดยไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ ไปถึงข้อสี่ สมุดทะเบียนเกษตรกรนะคะ ถ้ามีเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบข้อมูล หมายเหตุเจ้าหน้าที่สามารถเรียกหลักฐานอื่นๆ เพิ่มเติมได้ตามความจำเป็นและเหมาะสมนะคะ ทีนี้เราก็มาดูเอกสารหลักฐานสำหรับยื่นขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสำหรับเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมนะคะ ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะคะ ทบก ศูนย์หนึ่ง และสมุดบัญชีเกษตรกรถ้ามีหรือที่แอปพลิเคชัน Farmbook นะคะ หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มเมอร์ ดอท ซี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้น ไปที่สำนักงานเกษตรทุกแห่งหรืออปทหรืออกมนะคะ ตามรายละเอียดที่ได้แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ มาถึงเกษตรกรรายใหม่หรือเกษตรกรรายเดิมเพิ่มแปลงปลูกนะคะ เอกสารก็จะมีความคล้ายคลึงกัน นั่นก็มีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง เอกสารทบกที่จะต้องกรอก เอกสารทบกศูนย์หนึ่ง และบัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานการใช้ที่ดินนะคะ สมุดทะเบียนเกษตรกรถ้ามีต้องพกติดตัวไปด้วย จากนั้นไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือที่ตั้งแปลงทำกิจกรรมการเกษตรของเรานะคะ หรือไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงหลัก หากมีแปลงที่ทำกิจกรรมทางการเกษตร หลายพื้นที่หลายอำเภอให้ยื่นที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงหลักนะคะ แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรเตรียมความพร้อมเอกสารหลักฐานสำหรับยื่นขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ